สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอมนะคะ กับหัวข้อเรื่องไม่คาดฝันที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ The Sun ใบแรกก็ ดีเลยนะ ว้าว <laughs> Tower สมกับเป็นเรื่องไม่คาดฝันนะคะ ห้าไม้ เจ็ดไม้ และ King of Wands โอเค Protection Angel of Strength Kitchen โอเค เท่าที่ดูตามไพ่เนี่ย เรามองว่า สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณน่ะ เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มันจะเป็นในลักษณะที่ว่า ถ้าก่อนหน้าเนี้ย คุณมีปัญหาอะไรอยู่ คุณมีเรื่องติดขัด ขัดข้องที่มันแบบว่าไปต่อไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องส่วนตัว เรื่องความรัก เรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่มันแบบมีความขัดแย้ง หรือมันติดขัด มันไม่โฟลว์ มันแบบว่า มีปัญหา มีอุปสรรคนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย เรื่องไม่คาดฝันที่จะเกิดขึ้นกับคุณก็คือ คุณจะหาทางออกหาทางแก้ได้ อยู่ๆเหตุการณ์มันจะพลิกผัน จากที่มันแย่ๆ มันจะเปลี่ยนเป็นดี นะคะ แต่ไม่ใช่ว่าจากดีจะเปลี่ยนเป็นไม่ดีนะ เพราะไพ่มันจะออกมาในเชิงที่ว่า ไอ้เรื่องอะไรที่มันไม่ดีอ่ะมันจะเปลี่ยนพลิกผันเป็นเรื่องดี เช่นอะไรที่ ปัญหาอะไรที่มันคาราคาซังมันแก้ไม่ได้สักทีมันแก้ไม่ตกสักที มันจะมีวิธีมันจะมีทางออกมันจะมีวิธีแก้ของมัน อยู่ๆก็แก้ได้เฉยเลย ทำมานานแล้วมันติดเรื่องนี้เป็นปีละไม่ได้เลยหาทางออกทางไหนแก้ไม่ได้สักทีอยู่ๆหาช่องทางหาวิธีจัดการกับปัญหานี้ได้ หรือมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย มีพระเอกขี่ม้าขาวนะคะ <laughs> อาจจะเป็นใครก็ได้นะที่อยู่ๆมาจากไหนไม่รู้แหละเข้ามาช่วยคุณเข้ามา support คุณ บางคนมีปัญหาในที่ทำงาน ทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานบ้างทะเลาะกับคนนู้นคนนี้บ้างมีปัญหานู่นนี่นั่นจุกจิกจุกจิกหาทางออกไม่ได้เลยไม่รู้จะทำยังไงเลยศัตรูรอบด้านปัญหาก็รุมเร้า อยู่ๆมีวิธีแก้อยู่ๆเหตุการณ์สถานการณ์มันคลี่คลายมันดีขึ้น บางคนมีคน support อยู่เบื้องหลังมีคนปกป้องคุณอยู่ คนคนนั้นเป็นหัวหน้า นะคะมีตำแหน่งที่ใหญ่สูงที่สูงกว่าคุณมีตำแหน่งที่ใหญ่กว่าคุณ แล้วก็มีอำนาจมากกว่าคุณอ่ะคนคนนั้นอ่ะเขาปกป้องคุณอยู่ไพ่ protection ออกมา เนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณมีคนหนุนหลังอยู่นะ คุณอาจจะยังไม่รู้ตัว แต่วันหนึ่งเขาจะปรากฏตัวขึ้นมา วันหนึ่งคุณจะรู้แล้วคุณก็เนี่ยแหละก็อย่างชื่อคลิปเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่คาดฝันคุณอาจจะไม่เคยคิดเลยว่าคนคนเนี้ย เขาจะช่วยเหลือคุณเขาจะปกป้องคุณเขาจะทำให้ปัญหาของคุณเนี่ย มันหายไปเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในชีวิตของคุณได้ ทีเนี้ยไอ้เรื่องไม่ดีอะไรต่างๆมันกำลังจะผ่านแล้วมันกำลังจะจบเห็นไหมไพ่ใบแรกของคุณตัวตนของคุณน่ะมันเป็นเดอะซันยังไงเรื่องไม่ดีมันจะต้องพลิกผันกลายเป็นดีแน่นอนนะคะโดยเฉพาะโดดเด่นโดยเฉพาะเรื่องงานนะถ้าใครติดขัดเรื่องงานเนี่ยโอ้เตรียมตัวเลยเดี๋ยวทุกอย่าง แก้ไขได้จัดการได้นะคะ หรือไม่ก็จะมีคนมาจัดการให้คุณมาแก้ไขให้คุณ หรือถ้าใครทะเลาะขัดแย้งกับใครอยู่เช่นทะเลาะกับแฟนมีปัญหากับแฟน คุณจะหาช่องทางหาวิธีเคลียร์หาวิธีจัดการ ได้หรืออาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ฝ่ายคุณหรือฝ่ายเขาอะไรเงี้ยหรือเป็นคนที่คุณกับเขานับถืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมาช่วยเคลียร์มาช่วย ทำให้สถานการณ์ต่างๆมันดีขึ้นแล้วคุณจะ happy อ่ะเห็นไหมคุณจะมีความสุขนะคะสุขภาพร่างกายอ่ะบางคนเจ็บป่วยออดๆแอดแอดเจ็บแบบ บางคนหนักนะบางคนอาจจะถึงขั้นแบบเตรียมผ่าตัดแล้วอะ คือ หมออาจจะบอกว่าเนี่ยอาจจะต้องผ่าตัดนะ เช่นเป็นเนื้องอก มีเนื้องอกสองเนื้อ เจอเนื้องอกอะไรเงี้ย อาจจะต้องแอดมิดอาจต้องผ่าตัดนู่นนี่นั่น ไปไปมามา อ่ะ มันฝ่อ เนื้องอกมันฝ่ออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ เนื้องอกฝ่อไม่ต้องผ่าตัดแหละ แค่กินยา แค่ทำอะไร คือเปลี่ยนวิธีการอะไม่ต้องเข้า ไม่ต้องถึงขั้นผ่าตัดใหญ่อะไรอย่างเงี้ย ทำให้มันง่ายขึ้น แล้วก็สุขภาพดีขึ้น ใครเจ็บป่วยออดแอดแอด จะหายป่วยนะคะ เช่นอาการป่วยเรื้อรังอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะดีขึ้น ดีขึ้น แข็งแรงขึ้น การงานอะไรอย่างเงี้ยดีขึ้นนะคะ เรื่องความรักอะไรต่างๆ ดีขึ้น ดูมีวิธีแก้ปัญหาวิธีแก้ไข หรือถ้าใครเป็นโรคอะไร ในกรณีที่เป็นโรคที่ไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ คุณอาจจะเจอหมอดี หรือเจอตัวยาดีๆ คืออาจจะมีคนมาแนะนำมีคนมาบอกว่า ให้ใช้ยาตัวนี้สิ ให้ไปหาหมอคนนี้สิ หมอคนนี้เก่งนะ เขาเก่งเฉพาะทางด้านนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันจะเจอวิธี เจอช่องทาง เจออะไรที่ทำให้คุณสามารถแก้ปัญหาของคุณได้อะ แบบฟลุกๆแบบไม่ตั้งใจ แบบไม่คิดไม่ฝันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค ประมาณนี้ จบการอ่านไพ่แล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ